Junior Creator สำหรับเด็กอายุ 6 ปี เป็นหลักสูตรพื้นฐานนักสร้างนวัตกรรม โดยใช้สื่อการเรียนการสอน Neobot จากประเทศเกาหลีใต้ TEDS PLAY จัดรูปแบบการสอนด้วยระบบ STEAM Education โดยบูรณาการศาสตร์ทั้ง 5 เข้าด้วยกัน ซึ่งทุกครั้งที่เด็กมาเรียนจะได้ฝึกฝนทักษะที่จำเป็นอย่างครบถ้วน Science เรียนรู้หลักการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อเชื่อมโยงสู่การใช้งานของหุ่นยนต์ Technology เลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อควบคุมการทำงานของสิ่งประดิษฐ์ Engineering สร้างผลงานตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ และโครงสร้างเชิงวิศวกรรม Arts กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ด้วยการออกแบบ Neobot ในรูปแบบของตนเอง Mathematics ฝึกทักษะการคำนวณและความน่าจะเป็น มาเรียนรู้ทักษะแห่งอนาคต เพื่อเตรียมความพร้อมเป็นนักสร้างนวัตกรรมใหม่ที่เปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นกับเรานะคะ TEDS PLAY เด็กๆก็สร้างนวัตกรรมได้